ราศีพิจิก ดวงชะตาวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สวัสดีชาวราศีพิจิก สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน การพยากรณ์การทำนายดวงชะตา เป็นศาสตร์ของดวงดาว การเคลื่อนย้าย การเปลี่ยนตำแหน่ง จะบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตา สิ่งไหนดีก็จะมาบอกมากล่าวให้รับฟัง สิ่งไหนที่ควรระวัง เรื่องไหนที่ควรหลีกเลี่ยง ก็จะบอกจะมาเตือน เพื่อให้ท่านนั้นได้ใช้ชีวิตอย่างราบรื่นในแต่ละวัน ซึ่งทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ หากท่านใดที่ฟังแล้วเกิดประโยชน์ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็กดติดตาม เราจะนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวท่านอย่างต่อเนื่อง ทิศทางของดวงชะตาของท่านนับจากวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นั้น เกณฑ์ดวงของท่านโดยรวมก็ถือว่าท่านมีเกณฑ์ดวงชะตาที่ดี ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาท่านยังคงมีปัญหาหรือพบเจอกับอุปสรรคที่ขวางทางเดินท่านอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประสานงาน การทำธุรกรรม หรือแม้แต่ท่านจะคุยงานจะคุยธุระต่างๆ กว่าที่ท่านจะพบเจอกับความสำเร็จ กว่าที่ท่านจะพบเจอกับการนัดรวมพลต่างๆอย่างที่ตั้งใจ ท่านก็จะพบเจอกับปัญหาสารพัดสารเพ แต่ถัดจากนี้ไป การที่ท่านจะติดต่อเรื่องต่างๆ หรือแม้แต่การทำธุรกรรม การเข้าหานัดพบกับใครต่อใคร ทุกอย่างก็จะง่าย จังหวะโอกาสต่างๆในช่วงนี้ท่านทำอะไรก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ส่วนหนึ่งท่านนั้นได้รับแรงจากการที่ดาวศุกร์มีการโคจรย้ายเปลี่ยนราศี ชาวราศีพิจิกได้รับผลกระทบในทางที่ดีอย่างมาก งานของท่านนับตั้งแต่นี้ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ ช่วงนี้ท่านจะเด่นในด้านการเข้าหาผู้คน ไม่ว่าจะเป็นการประสานงานต่างๆ การติดต่อเรื่องต่างๆ ท่านนั้นจะได้รับความสะดวกสบาย ไม่เสียเวลาเหมือนในช่วงที่ผ่านมา หลายคนค่อนข้างที่จะให้ความร่วมมือกับตัวท่านเป็นอย่างดี การทำธุรกรรมต่างๆมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะสำเร็จง่ายกว่าทุกครั้งในช่วงที่ผ่านมา หรือแม้แต่ท่านจะมีการนัดคุยงาน การตกลงร่วมงาน การถือหุ้นส่วนต่างๆ ทุกอย่างนั้นมีเกณฑ์ราบรื่นไร้ปัญหาไร้อุปสรรค แต่ชาวราศีพิจิก สิ่งที่ท่านควรที่จะระมัดระวังในช่วงถัดจากนี้ก็คือ การหลงลืมสิ่งต่างๆ ระวังการจัดเตรียมเอกสารต่างๆไม่ครบถ้วน การจัดตารางเวลาทับซ้อนกัน ระวังการที่ท่านทำอะไรแบบเคยชิน จะทำให้เกิดความชะล่าใจเกิดความประมาท หรือไม่รอบคอบเท่าที่ควร ก็จะทำให้ท่านนั้นเสียเวลา หรือทำให้งานของท่านเกิดปัญหาได้ ชาวราศีพิจิกในช่วงถัดจากนี้ไป การติดต่อประสานงานต่างๆของท่าน ค่อนข้างที่จะสะดวก ท่านต้องระวังในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านจะวิ่งหางาน หาจ็อบงานต่างๆ ระวังจะรับงานเกินกำลัง งานทั้งหมดจะล้นมือ ระวังจะทำงานเสร็จไม่ทันวันกำหนดส่ง ระวังจะมีผลเสียกับงาน และการทำงานที่เร่งรีบ ก็ขอให้ระวังงานจะหลุด งานจะไม่ได้คุณภาพ จะมีผลเสียลุกลามใหญ่โต ทำให้งานเกิดปัญหาในระยะยาวได้ การเงินของชาวราศีพิจิกจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ ชาวราศีพิจิกในช่วงถัดจากนี้ เงินเก็บเงินออมของท่าน ท่านต้องเก็บให้ดีให้มิดชิด ต่อจากนี้ไป ท่านจะพบเจอคนใกล้ตัวของท่าน จะนำพาปัญหาที่เกี่ยวกับการเงิน มาให้ท่านช่วยเหลือ จะอาศัยความรู้จักเข้ามาขอให้ท่านช่วย ทางด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นการขอหยิบขอยืมเงินทอง ทรัพย์สินของมีค่าต่างๆ จะทำให้ท่านนั้นเกิดความลำบากใจเป็นอย่างมาก สำหรับตัวของท่านในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินจากการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงยานพาหนะต่างๆ การเติมน้ำมัน การจ่ายภาษีประจำปี แต่ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ ท่านจะไม่ต้องเอาเงินเก็บ ไม่ต้องเอาเงินสำรองออกมาใช้ ท่านจะได้เงินจากการที่ท่านทำงาน รับจ็อบงานพิเศษต่างๆ ซึ่งมันจะเพียงพอที่ให้ท่านได้ใช้สอย แต่ท่านนั้นต้องระวังการใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะฟุ่มเฟือย ก็อาจจะเป็นการเสียเงินแบบไม่ใช่เงินก้อนในทีเดียว แต่เป็นการที่จ่ายบ่อยจ่ายน้อย แต่เป็นการจ่ายที่ออกบ่อยมากกว่าปกติ ซึ่งอาจจะเป็นค่าภาษีสังคม การกินเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ ทั้งหมดค่อนข้างที่จะทำให้ชาวราศีพิจิก พบเจอกับรายจ่ายในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นั้นมากพอตัวเลยทีเดียว ชาวราศีพิจิก ท่านควรที่จะใช้จ่ายอย่างระมัดระวังในช่วงปลายเดือน ถึงท่านจะหาเงินได้คล่อง แต่ท่านนั้นก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายคล่องมือเช่นกัน สำหรับความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สำหรับชาวราศีพิจิก ท่านใดที่ความรักในช่วงนี้ยังไม่ชัดเจน สถานะต่างๆนั้นยังคงคลุมเครือ ในช่วงถัดจากนี้ไป มีเกณฑ์มีโอกาสสูงที่ท่านหรืออีกฝ่ายหนึ่งจะยอมยกธงขาว แยกทางเดิน ต่างคนต่างมีเส้นทางเป็นของตัวเอง แต่ท่านก็จะอยู่คนเดียวได้ไม่นาน มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะพบกับความรักครั้งใหม่ แต่ท่านต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปอีกสักระยะ แต่หากคบหาดูใจกันไปถึงช่วงปลายปลายปี ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านจะลงเอย ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันสูงมาก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนั้น มีเกณฑ์ที่ท่านและคนรักในช่วงเวลาถัดจากนี้ไป มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นกับคนรักจะต้องห่างกันสักระยะ ก็อาจจะเกิดจากความจำเป็นในด้านต่างๆ เช่นการทำงานต่างๆ หรือแม้แต่มีครอบครัวที่ต้องกลับไปดูแล แต่ก็เป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น สำหรับปัญหาด้านสุขภาพ ชาวราศีพิจิกท่านต้องระวัง การเดินทางไกล การเดินทางการสัญจรไปมา ไม่ว่าจะทางบกทางน้ำ ท่านต้องระวังการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ จะเกิดอุบัติเหตุจากความประมาท ระวังการใช้โทรศัพท์มือถือในขณะขับขี่ยานพาหนะ หรือแม้แต่การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ระวังอาการหลับใน อาการวูบ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิก หากมีการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะด้วยงานหรือไปสถานที่ท่องเที่ยว ชาวราศีพิจิกควรจะขับขี่อย่างไม่ประมาท และควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและทรัพย์สิน สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านร่ำรวยประสบความสำเร็จในชีวิต หากชาวราศีพิจิกท่านใดที่พร้อมจะรับความร่ำรวยพร้อมจะรับความสำเร็จ ก็ขอให้ท่านนั้นทำการเปิดดวง การเปิดดวงนั้นก็ขอให้ท่านตั้งจิตให้มั่น แล้วพิมพ์คำว่า ต่อแต่นี้ไป ข้าพเจ้าขอเปิดดวง มือซ้ายจะหยิบเงิน มือขวาจะหยิบทอง รวยไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งการเปิดดวงนั้น เพื่อให้ดวงจิตของท่าน เปิดรับพลังงานดีๆ ที่อยู่รอบๆตัวเข้ามาในชีวิต ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีมีสุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ